ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงอแงนะครับผม วันนี้มันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาไม่ใช่กิจกรรมใหม่ มันเป็นการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผมก็คือ การ ปลุกขุมพลัง
准备好为我燃烧了吗？
คือตรงนี้นะครับผม ขุมพลังวิญญาณ ตรงนี้ ก็คือมันจะ เป็นเหมือน skill passive มั้งที่ติดตัวมา มองดูนะจากเหมือน skill passive ที่ติดตัวคือ อาจจะถูกกระทำหรือว่า สะท้อน damage อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นประมาณนั้น การอัพ skill นะครับ จะใช้วงแหวนวิญญาณ อัพ ซึ่งผมอัพไปถึง skill 2แล้ว สำหรับหัวอู แต่ทางซานผมอัพไปครบ ผมได้มา2ตัวแล้วนะครับผมจาก การอัปเดตครั้งนี้ที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับผมแล้วผมก็งงๆอยู่ดีมีอะไรให้มาให้ผมจับ ผมก็เลยไปสุ่มมาแล้วก็ได้ถังซานก็คิดว่าถังซานน่าจะเป็นตัวพื้นฐานที่แจกทุกคนนะ แล้วก็งงๆอัพไปแบบงงๆ ก็จะมีดังนี้นะครับผมเนี่ยมันก็จะมีให้เพิ่ม ใช้วงแหวนแสนปีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ยังงงคือวงแหวนแสนปีคืออะไร วงแหวนที่1แสนปี อ๋อน่าจะเป็นวงแหวนที่1ของเราถึงแสนปี แล้ววงแหวนที่1 200,000 ปี มันอัพได้เหรอ รู้สึกว่ามันตันอยู่ที่แสนปีไม่ใช่เหรอ หรือมันอาจจะอัพใหม่มาให้เราอัพแล้วนะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับผมการอัพก็คือเราก็ต้องไปฟาร์มวงแหวนเอามา แล้วก็ มาอัพ skill พวกนี้ แล้วการที่เราจะได้พวกนี้ได้มาจากตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ไป นี่เข้ามาที่ตรงนี้เลยครับผมซุมเข้ามาตรงซุมนะครับผม เลือกซุม คุมวิญญาจารย์นะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันจะมี2อันให้เลือกเนี่ย ตรงเนี้ยเรามาเลือกตรงคุมวิญญาจารย์ ถามว่าบัตรซุมพวกนี้เราจะได้มาจากไหนก็คือจาก quest ประจำวันมั่งอะไรมั่งก็จะได้มานะครับผมแต่ยัง2อันอันบนกับอันล่างสุดเนี่ยยังเปิดไม่ได้นะครับ มันต้องรออะไรไม่รู้เนี่ย กิจกรรมจะ กดติดตาม อันนี้ต้องเปิดครบ 1,000 ใบ เปิดอันกลางเนี่ยครบ 1,000 ใบถึงจะเปิดอันล่างนี่นะครับ แต่ตอนนี้เรายังเปิดไม่ถึงเราก็เลยลองมาซุ่มดูกัน วันนี้ผมจะมาซุ่มให้ดูนะแล้วได้แล้วไปอัพยังไงไปทำอะไร มันจะมีเศษวิญญาณยังไง ไป10 ครั้งแรกไปดูกันเลย ของวันนี้นะอุ้ยโทรศัพท์จะตก ปั๊บเลื่อนขึ้น โอ้โหไม่มีเลยนะครับผม ไปอีก10 ครั้ง ปึ๊บ ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเราออกไปรับ อะไรนะ ก่อนออกไปรับผมมาสุ่มอันนี้ให้ครบ30ใบก่อนถามว่าผมอยากได้ พัวโซ7ไหมผมไม่ได้อยากได้นะครับผม เพราะว่าตัวที่มีอยู่ผมก็ปั้นไม่ทันแล้วอันนี้คือ ID หลักของผมนะ ID หลัก ID รองนี้อะไรได้มาเอาหมดอะ มาผมแค่อยากได้ไปสุ่มตัวละครไอ้บัตรข้างล่างครับผมไปลองดู10 ครั้ง ปั๊บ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 ไม่มีสีทองอ๋อมีเว้ย คือได้อะไรอ่ะ อ๋อจูจูชิง
一花一。
ยืนยัน นี่ครับสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือตรงนี้ มันมีให้ซุ่มกับเอาธงนี้ไปให้เลือกนะครับผมเนี่ยมีให้เลือก2อย่าง ซุ่มอันนี้แล้วก็ธง ตอนแรกผมก็งงไอ้ธงนี้ให้มาทำไมอ๋อมันคือบัตรซุ่ม เราจะเลือกอะไรดี เลือกซุ่มตัวละครดีกว่านะเพราะว่า เอ้ยไปซุ่มอันนี้ให้พวกคุณดูเพื่อจะได้อีกไป หลังจากได้มาทั้งหมดได้มาอีก30ใบนะ เรามาลองดูกัน30ใบนี้ผมจะได้ ขุมพลังของตัวละครไหนบ้าง ไป อึ๊บ อึ๊บ มีทองมา1อันแล้วไม่รู้ตัวอะไรนะ มาปั๊บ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  ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรวะ โหมายิ่งใหญ่เหลือเกิน โอ้โห ถังเย่หัว ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะใช้ มา อ่ะมีทองมาอีกแล้ว ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย ฟ้ายิงใหญ่จ้าด เซอร์หลง มา อันนี้ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดู การอัพ เข้ามาแล้ว สองตัวที่เราได้มาเมื่อกี้ก็คือถังเย่หัว
圆月残缺时。
กับอ๋อนี่ครับผมอัพไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้ก็คือต้องให้วิญญาจารย์เป็น3ดาวแดงก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปรอดูกันตอน3ดาวแดงแล้วกัน คือไม่ได้นะครับ อือฮึ พาไม่ได้แล้วทำไงอ่ะตัวอื่นก็อัพไม่ได้แล้วเต็มหมด มาดูดิอันนี้อ๋ออันนี้ได้ครับ ทางซานได้ทางซานเห็นไหมได้มาเราก็จะทะลวง เป็นเลเวล3ปั๊บ ประมาณนี้ ได้เป็นเลเวล3แล้ว มาอีกนิดนึงแถม ไป แถม ปึ๊บไม่รู้จะได้อะไรมั่ง ไม่มีสีทองมาอีกแล้วนะครับ ก็คือผมมองดูว่าน่าจะเป็น skill passive นะเพราะผมเองก็มันเพิ่งจะเปิดมาก็ยังงงอยู่ก็ไม่มีคำอธิบายอะไรมาด้วย ได้ทองมาอีกหนึ่งอันไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรมั่ง ฟับพอให้ ตัวอะไรเอ่ย มันยิ่งใหญ่ดีนะ <laughs> ฉากดูน่าดูดี โอ้โหมาแต่ละตัวแล้วเป็นมาตัวที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็อาจจะมีความรู้เพิ่มมานิดหน่อยก็คือเอาไปอัพ เราก็ต้องฟาร์มวงแหวนด้วยนะครับอย่าลืมฟาร์มวงแหวนมาไว้ใช้อัพ skill มันให้ครบ3อย่างเปิดใช้ skill ให้ครบ3อย่าง มีอย่างหนึ่ง มีคนถามผมมาว่าผมอยู่เซิร์ฟไหนผมเล่น2 ID นะครับผม เซิร์ฟเนี้ย ID หลักผมอยู่อสูรพันมือ10ชื่อตัวละครว่าเวลแท้ อีกตัวละครหนึ่ง ID รองผมอยู่แยกนภา3นะครับชื่อตัวละครว่างอแงเป็นภาษาไทยเลยนะครับ แต่ถามว่าถ้าจะถามผมว่าให้แนะนำว่าเลือกเล่นเซิร์ฟใหม่หรือว่าเซิร์ฟเก่า ถ้าในใจผมให้คนที่เล่นใหม่นะครับพยายามเลือกเล่นเซิร์ฟเก่าๆดีกว่าเพราะเรายืมตัวละครของคนอื่นอะ มาสู้ได้แต่เซิร์ฟใหม่ๆนะครับผมการที่ว่าเราจะไปเล่น อะไรสงครามกิลหรืออะไรที่จะมีโอกาสชนะเนี่ยน้อยนะครับผมเพราะผมเข้าไปเนี่ยอยู่แต่ละกิลเนี่ย มันไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่เล่นเซิร์ฟใหม่กันเนี่ยจะมาเล่นแป๊บๆเดี๋ยวเราออกหมดนะครับผมเซิร์ฟแยกนภาผมเห็นคนน้อยมากเลย เข้าไปตีกระดูกวิญญาณทีหนึ่งมีคนตีอยู่แต่ละตัว3คน2คนได้ที่1ที่2กันสบายเลยครับผม แต่ฟาร์มันจะตายนี่รอโคตรนานเลย แล้วการที่จะขอความช่วยเหลือจากในกิลหรือว่าการยืมตัวละครมาผ่านด่านเนี่ย มันยากครับในเมื่อเขาเลิก on ไปเขาก็ไม่ได้มาปล่อยตัวละครให้เช่าเพราะฉะนั้นผมมองว่า ให้เล่นเซิร์ฟเก่าๆดีกว่านะครับเพราะเซิร์ฟเก่าๆในอย่างอสูรพันมือ10เนี่ยครับผมลองเข้าไปดูได้เลยคนเพียบนะครับคนยังแน่นอยู่เลย ถึงจะมีคนเลิกไปมั่งอะไรไปมั่งมีคนสมัครใหม่เราก็เลิกไปแต่ว่า อสูรพันมือ10คนยังเยอะอยู่นะครับ แต่ยังเซิร์ฟอื่นอสูรพันมือ8อะไรเงี้ยผมไม่รู้นะครับ แต่ที่เห็นอยู่อะ ในการตัวละครที่ขึ้นอันดับ1อันดับ2ที่แข่งกันอยู่นะครับ ก็มีอสูรพันมือ8กับอสูรพันมือ10ที่อิดขึ้นกันอยู่ ที่มองดูคนจะเล่นเยอะอยู่นะครับ ก็ลองเอาไปคิดดูสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่คิดจะเข้ามาเล่นนะครับ ว่าจะไปลงเซิร์ฟใหม่เลย หรือว่าจะมาเล่นเซิร์ฟเก่า เซิร์ฟใหม่เลยคุณจะถ้าคุณมีพวกไปสัก4-5 คนอ่ะดี คุณก็ไปช่วยกันฟาร์ม แล้วก็ ไปตีสงครามกิลอะไรเงี้ยแย่งศึกแย่งชิงกิลแล้วคุณจะได้เป็นที่หนึ่ง แต่ถามว่าโอกาสที่ว่าเราจะไปทำ ฟาร์มกิจกรรมที่ใช้คนของกิลร่วมกันเนี่ย มันยากนะครับสำหรับเซิร์ฟใหม่เพราะคนมันจะเล่นน้อยมาก มันมาสมัครกันแล้วก็ออกอะ่ะ สรุปแล้วมันก็ย้อนกลับไปเล่น ID เก่ากันแทบทั้งหมดก็ ฝากไว้ให้คิดนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ ไปและ bye จ้า แพมไปแพมมา ไป หาบัตรได้มาอีก10 ใบ มาเปิดให้ดู10 ใบแล้วกัน วันนี้เปิดแรกล้านเลย เรื่องที่แพมอยู่อยากให้ครบ8 นาทีนะครับผม มันจะได้เพิ่มระยะเวลาในการรับชมด้วย ไม่ได้เฮียอะไรอีกแล้วแม่งเอ้ย <laughs> อ่ะไปจริงแล้วไปเลยไปจริงแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอฝากไว้อีกทีละกัน ไปแล้ว bye